ท่านต่อมาครับสวัสดีครับอาจารย์รบกวนสอบถามค่ะ ว่าถ้าสทลาออกในขณะที่ดำรงตำแหน่งไม่ครบหนึ่งปีมีผลอย่างไรครับ ก็ไม่มีผลอะไรต่อตัวสทครับ เพราะว่าการลาออกนั้น เป็นอิสระ เราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นสิทธิ์เป็นอิสระแม้เราจะ ได้รับการเลือกตั้งผ่านมาแล้ว ห้าวันสิบวันหรือปีหนึ่ง เราก็สามารถลาออกได้ นะครับไม่ห้าม แล้วก็ไม่ต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายเพราะเราไม่ได้ผิดอะไรเราไม่ได้ทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง แต่เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลาออกเช่นบางคนสอบบรรจุได้เป็นครูอย่างเงี้ย มันก็จำเป็นต้องลาออกหรือบางคนอุ้ยไปทำงานตรงนี้ได้เงินดีกว่ามันก็จำเป็นต้องลาออก ฉะนั้นการลาออกมันเป็นอิสระนะครับเป็นเสรีภาพเราจะไปประกอบอาชีพอะไรก็ได้ไม่ได้เสียหายไม่ได้กระทำความผิดอะไร ก็จัดการเลือกตั้งใหม่ภายในหกสิบวันก็หลวงก็ออกค่าใช้จ่ายนะครับผู้สมัครไม่ต้องออกนะครับ ท่านสมคิด กำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ช่วยหาเสียงได้ ช่วยหาเสียงให้ภรรยาหรือพ่อซึ่งเป็นผู้สมัครสมาชิกหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้หรือไม่ไม่ได้ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ ไม่ควรจะไปหาเสียงให้ ผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นญาติตัวเองเป็นสามีเป็นภรรยาหรือเป็นลูกเป็นพ่อก็ไม่ควรนะครับเดี๋ยวจะเป็นประเด็นร้องกันนะครับวางตัวเป็นกลางนะครับ มาคำถามต่อมาครับ ถ้าผู้สมัครนายกอบตไม่แจกตังซื้อเสียงแต่รองนายกไปแอบซื้อ เสียง อย่างนี้ผู้สมัครนายกมีความผิดไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ถ้า พยานหลักฐานปรากฏว่า รองนายกนะครับแจกเงินเพื่อหวังให้นายกได้รับการเลือกตั้งโดยนายกก็รู้เห็นเป็นใจ นะครับก็ กรณีอย่างนี้ถ้าพยานหลักฐาน ชี้ชัดอย่างนี้ ก็สามารถให้ ใบแดงนายกได้ แม้รองจะเป็นคนแจกแต่พยานหลักฐานต้องชี้ให้เห็นว่า นายกใช้ให้กระทำ รู้เห็นเป็นใจ รู้ว่ามีการกระทำแล้วไม่ระงับการกระทำนั้น นะก็อาจจะเข้าเข้าข่าย ส่วนรองก็อาจจะถูกดำเนินคดีอาญา นะครับข้อหาซื้อเสียง นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะครับขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ อาจารย์ครับลงนายกอบตวุฒิกศนมหกได้ไหมครับได้ครับจะจบกศนจะจบโรงเรียน สามัญ นะครับ จะจบโรงเรียนวัด ก็ได้ ขอให้ เป็นวุฒิม.ปลายหรือเทียบเท่านะครับจบสถาบันไหนก็ได้นะครับ ท่านทวิต พันหลอมโสครับ ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านต้องลาออกจากบริษัทเอกชนกี่วันครับ ไม่ได้กำหนดครับ ถ้าจะไปสมัคร วันไหน ขอให้พ้นจากการเป็นลูกจ้าง เสียก่อนค่อยไปสมัคร ง่ายๆส่วนท่านจะลาออกวันไหนกี่วันล่วงหน้ากี่วันไม่ใช่สาระ สาระอยู่ที่ ถ้าจะไปสมัคร วันไหน ท่านต้องพ้นจากการเป็นลูกจ้างของบริษัทซะก่อนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ เอารูปตัวเองไปลงสื่อแล้วเอาข้อความลักษณะนโยบายพิมพ์ลงไปด้วยแต่ไม่ใช่ป้ายหาเสียงที่กกต.กำหนดแบบนี้ผิดข้อห้ามไหมครับ เอารูปตัวเองไปลงสื่อแล้วเอาข้อความในลักษณะนโยบาย ได้ครับ มันก็คือการหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ การหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ก็คือโพสต์รูปภาพโพสต์นโยบายที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ ทำได้ แต่ท่านต้องไปแจ้งข้อมูล นะครับสื่อที่ท่านจะใช้ในการหาเสียงต่อผู้อำนวยการการตั้งประจำจังหวัดก่อนดำเนินการ อย่าลืมนะครับ แจ้งหรือยัง ถ้าไม่แจ้งพรุ่งนี้ไปเลยที่สำนักงานกกต.จังหวัดครับ ไปแจ้งแล้วท่านจะไปโพสต์แบบสบายใจ นะครับแนะนำนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ผู้ที่จะมาเป็นรองนายกแต่ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทหรือผู้รับเหมาจะได้ไหมครับได้ครับไม่ห้ามครับ นะครับ มาได้ที่เขาห้ามคือถ้า ถ้าเป็นเจ้าของ สื่อสิ่งพิมพ์ นะครับจะแต่งตั้งเป็นรองนายกไม่ได้แต่ถ้าเขาเป็นเจ้าของห้างอย่างอื่นเช่นรับเหมาก่อสร้างค้าขาย อันนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่งตั้งเป็นรองนายกได้ครับ ท่านวินัยสตูลครับรองนายกซื้อเสียงผิดตรงข้อ ข้ออย่างไรครับ รองนายกซื้อเสียง แล้วซื้อให้ใครอ่ะ เพราะรองนายกไม่ใช่เป็นผู้สมัคร ใช่ไหมใช่ แล้วถ้าจะซื้อเสียงซื้อให้ใครก็ซื้อให้นายกไง ก็ซื้อให้นายกเพื่อเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะได้เป็นรองนายกไง ฉะนั้นถ้าพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ว่า รองนายกซื้อเสียง ก็ซื้อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อจูงใจให้ไปเลือกนายก โดยนายกอาจจะรู้เห็นเป็นใจรู้ว่ามีการกระทำแล้วไม่ระงับการกระทำนั้นหรือนายกเป็นคนใช้ด้วยซ้ำไปถ้าพิสูจน์ได้เช่นนั้น นายกนั่นแหละจะโดนใบแดง แต่รองนายกจะถูกดำเนินคดีอาญา เพราะว่าอะไรรองนายกไม่ใช่ผู้สมัคร นะไม่ใช่อาจจะดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตาราง นะครับฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นรองอ่ะใครก็แล้วแต่ที่ซื้อเสียง แต่ซื้อเพื่ออะไรเพื่อให้นายกได้รับการเลือกตั้งแล้วนายกรู้เห็นเป็นใจหรือใช้ให้กระทำ นะครับก็เข้าข่ายนะครับไม่จำเป็นว่านายกต้องซื้อเองนะ นะครับอย่างนี้นะครับท่านวินัยครับขอบคุณมากเลยนะครับ คำถามต่อมาครับที่อาจารย์บอกว่าอยู่หมู่บ้านกอไก่ ตั้งแต่เกิดย้ายมาหมู่บ้านขอไข่ยังไม่ถึงหนึ่งปี ซึ่งทั้งสองหมู่บ้านอยู่ในเขตอบตเอสามารถไปขอเพิ่มชื่อขอใช้สิทธิเลือกตั้งที่หมู่บ้าน กอไก่ได้นั้น อ อยู่ไหน ผมเห็นว่าไปเพิ่มชื่อที่หมู่บ้านกอไก่ ไม่ได้เพราะผมไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านกอไก่แล้ว ได้สิ ไม่มีชื่อก็ช่างแล้ว เขาบอกว่าให้กลับคืนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังหมู่บ้านเดิม ที่มีชื่อครบ หนึ่งปี ท่านไม่มีก็ไม่ไม่ได้ว่าเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้เถียงท่านว่าท่านไม่มี แต่กฎหมายให้สิทธิ์ ถึงท่านจะไม่มีแต่ข้อมูลก็คือท่านเคยอยู่หมู่บ้านกอไก่ ติดต่อกันมาแล้วเกินหนึ่งปี กฎหมายให้สิทธิ์ คำว่าให้สิทธิ์ไม่ได้บังคับ ให้สิทธิ์ท่านสามารถกลับคืนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังหมู่บ้านเดิม แต่การจะกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังหมู่บ้านเดิมคือต้องไปขอเพิ่มชื่อต่อนายทะเบียน เห็นไหมครับ ที่ผมพูดในวันนี้หมายความว่าเราจะพูดกันลอยๆนะ มันมีระเบียบมันมีกฎหมายรองรับเราจะเอาความรู้สึกไม่ได้เราจะบอกว่าผมก็ผมไม่มีทะเบียนบ้านแล้วผมก็ไม่ได้เถียงว่าท่านไม่มีทะเบียนบ้าน แต่ กฎหมายเปิดโอกาส ให้ท่านสามารถเลือกสมาชิกได้โดยวิธีการกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังหมู่บ้านเดิม โดยใช้วิธีเพิ่มชื่อชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับอืมเราจะมาเถียงว่าก็ผมไม่มีบ้านเลขที่โอ้ยผมไม่ได้เถียงหรอกตัวนั้นอ่ะ มันก็เป็นความจริง ว่าท่านไม่ได้อยู่แล้ว แต่กฎหมายเขียนให้นะครับเขียนให้โอเคนะครับ อาจารย์ครับอยู่คนละหมู่บ้านไปสมัครสบตคนละหมู่บ้านได้ไหมครับตำบลเดียวกันได้ครับ ใน อบตท่านท่านจะสมัครหมู่ไหนก็ได้นะครับ ได้เลยเลือกเอาเลยไปสมัครหมู่ไหนที่มีคะแนนเสียงจะได้รับเลือกตั้งท่านไป สมัครได้เลยขอให้มีชื่อครบหนึ่งปีในอบตนะครับ ท่านทิท ยาม ยามดีปูหลู อีกหนึ่งคำถามสำหรับวันนี้ค่ะจัดตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วสามารถจ่ายเงินค่าแรงหาเสียงได้เลยไหมคะหรือต้องรอให้สมัครเสร็จก่อน ไม่ห้ามครับ ท่านจะจ่ายเป็นวันเป็นวันไปเลยก็ได้ถ้าเขาทำงานให้ท่าน นะครับไม่ห้ามครับจ่ายได้เลย สมมติว่าวันนี้ไปหาเสียงแล้วท่านจะจ่ายวันนั้นเลยก็ได้หรือ ท่านจะรอจ่ายเลือกตั้งเสร็จครั้งเดียวก็ได้ นะครับแล้วจะตกลงกันนะครับแล้วแต่จะตกลงกันอย่าลืมต้องมีใบ เซ็นรับเงินไว้ด้วย นะครับใบเซ็นรับเงินไว้ให้ถูกต้อง ไว้ตอนยื่นบัญชีรายรับไปรายจ่ายนะครับจ่ายได้ครับ